สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ย คือแดดแท้นะครับ หลังจากเลาะกินข้าวกินน้ำแล้วกับน้องชายนะครับ ขับรถผ่านหม่องนี้ดูๆนะครับ แต่ว่าบ่ได้แวะจักเทื่อนะครับ พี่น้องทางสารคามคือสิมาดูอยู่ดอกแถวนี้นะครับ แต่ว่าเขมเพิ่งมานะครับ อันตรงนี้เขาเรียกว่า สะดืออิสานครับพี่น้องนะครับ สะดืออิสาน สะดืออิสาน อยู่ที่อำเภอโกสุมนะครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนะครับ พี่น้อง ผมเชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะบ่เคยมานะครับ แต่ขนาดผมก็ยังบ่เคยมานะครับ เพิ่งจะเคยมานะครับ อำเภอโกสุมพิสัย สะดืออิสานนะครับ ซึ่งตรงนี้ทางหลังนี่ก็สิเป็นบึงสะดืออิสานนะครับ แต่ว่าคันเพิ่นตกแต่งให้สวยๆกว่านี้ก็สิสวยอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะนะครับ บรรยากาศแดดเย็นๆครับพี่น้องนะครับ บ่แดดเย็นๆพะนะ แดดอุ่นๆแหมพี่น้อง หน้าหนาวเนาะ เลาะเบิ่งน้ำพี่น้อง โอ้ย บึง พูดถึงว่าบึงก็น่ากลัวอยู่เด้เนาะนะครับ สะดืออิสานนะครับพี่น้อง อยู่ที่อำเภอโกสุมนะครับ โอ้ เลิกอยู่พี่น้อง สูงอยู่นะครับ อันนี้คือบึงสะดืออิสาน เป็นหยังเพิ่นคือได้เอิ้นสะดืออิสาน พี่น้องผู้ใดรู้จักประวัติความเป็นมาหรือว่าจั่งใดก็เว้าสู่ฟังแหน่เด้อนะครับ อันนี้เขมบ่รู้อีหลีนะครับ เขมบ่รู้นะครับ โอ้ แต่พูดถึงว่าถ้าเพิ่นตกแต่งให้เป็นสวนสวยๆเนาะ แต่เฮ็ดใหม่ๆอาจสิงามอยู่ดอกพี่น้องผมว่า แต่ว่าตอนนี้ก็สิทรุดโทรมแหน่จักหน่อย สะดืออิสานนะครับพี่น้อง ว่าสิไปกินข้าวอันร้านกะเพราถาด ไปฮอดจั่งใดล่ะจั่งอัน เห็นแต่ฮอยพี่น้อง ย้ายร้านบ่ปักป้ายไว้เลยว่าย้ายไปอยู่หม่องใด <laughs> โอ้ย นะครับ พาพี่น้องเลาะ สวนคล้ายๆว่าเป็นสวนหย่อมเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเป็นสวนแบบ เป็นสวนเพื่อสุขภาพอย่างประมาณนี้ นะครับเอาไว้เรียนไว้ออกกำลังกาย นะครับอันนี้เพิ่งจะเริ่มมา ถากถางหญ้าออกเนาะ อันนี้ต้น คูนนะครับไม้แก่นคูนอู้ยามสงกรานต์คือสิดอกงามคักเนาะพี่น้องต้นคูนแบบต้นคูนเรียงกันนี่เนาะนะครับยามสงกรานต์นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างชมครับ นะครับอันนี้คือหอนาฬิกานะครับ อันนี้คือ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับสมเด็จที่ ของร.9นะครับ สำหรับต้นน้ำ อะไรนะ สำหรับต้นน้ำไม่มีที่ขึ้น อยู่บริเวณสองข้างลำห้วย จำเป็นต้องรักษาไว้ให้ดีจะช่วยเก็บรักษาความชุ่มชื้นไว้ ส่วนตามร่องน้ำและบริเวณที่ น้ำซับก็ควรสร้างฝายขนาด ในลักษณะฝายชุ่มชื่น ครับ ก็ถือว่าทำอยู่ได้พี่น้องเนาะ <laughs> แต่ว่าก็ยังเป็นสวนยังอันนี้ สะดืออิสานโอ้อันพูดถึงว่าโกสุมนี่บ่ หม้องเที่ยวหลายอยู่เด้พี่น้องเนาะ หมายถึงว่าสถานที่แบบมันร่มรื่นเนาะ นะครับอันนี้เป็นหอนาฬิกาเด้อพี่น้อง สูงลิ่วๆเลยนะครับ นะครับอันนี้คือหอนาฬิกานะครับพี่น้อง นะครับ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นถนนนะครับ นะครับ นี่เพิ่นกำลังมาพัฒนาอยู่พี่น้อง เดี๋ยวว่าพี่น้องย่างเบิ่ง สะดืออิสาน นะครับพี่น้อง เพิ่นกำลังมาตัดหญ้าถางหญ้าเนาะครับเนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปเรื่อยๆ เนี่ยนะครับ ด้านหน้าก็สิ สวยงามอยู่เด้อพี่น้องนะครับหลังจากเพิ่นตัดแต่งหญ้าแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชิงช้าเนาะครับเนาะ นะครับ อันนี้คือสะดืออิสานนะครับอำเภอโกสุมนะครับ โอ้ด้านหน้างามอยู่เด้อพี่น้อง โอ้ยมีสามล้อใหญ่พร้อมนะครับ เอาไว้ให้ พี่น้องผู้ผ่านไปผ่านมานะครับ ลงมาถ่ายรูปนะครับ เหลืออุทยานโกสัมพีนะพี่น้องเนาะ ผมบ่ทันได้เห็นอยู่นะครับ ผมยินแต่อัน น้องๆเพิ่นเว้านะครับ ว่าโกสัมพีก็อยู่โกสุมหั่นล่ะว่าซั่น ครับพี่น้อง เนี่ยละนะครับ อันตรงนี้คือสะดืออิสานนะครับอันนี้ด้านหน้าโอ้ด้านหน้างามอยู่เด้อพี่น้องด้านหน้าสวยๆนะครับเพิ่นเพิ่งตัดหญ้าไปเนาะ สะดืออิสานพี่น้อง นี่อันนี้อิหยังนี่ สะดืออิสาน สะดืออิสาน แอนโกสัมพี โอโกสุมโกสุมพิสัยโกสัมพีพะนะโอ้ยเงินจากของอ่านเด้นี่ล่ะพี่น้อง มักคิดไปก่อนนะครับ การที่คิดอะไรคาดการณ์อะไรไปก่อนนะครับมักสิผิดย้อนหลังนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ก็เบิ่งให้มันดีๆ <laughs> ดูดีๆแล้วเราจะเห็นความจริงทุกอย่างนะครับ ถึงแล้วนะโกสุมพิสัยนะครับ โอ้ยฮ้อนแดดพี่น้อง ว่าจะย่างไปพุ่นเอาย่างไปจักหน่อยก็ได้ซั่นนะพาพี่น้องย่างเบิ่ง นะครับย่างเบิ่งความสวยงามนะครับ ของด้านหน้านะครับ อันนี้อิหยังนี่ เพิ่นนี่เป็นหยังคือล้มปองงองอยู่ผู้เดียวนี่ เครียดให้หมู่บ่หรือใดนี่ ลูกแม่นบักหลา ลูกเล่นนำหมู่ไหมลูก อ๋อสิแม่นเครียดให้หมู่หรือใดบุนี่ ตายแล้วเบิ่งแหน่หมู่เขายืนเล่นกันอยู่พี่ เออพี่ หมู่เขายืนเล่นกันอยู่พี่ จั่งใดจะมานอนไห้อยู่ผู้เดียวลุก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  <laughs> เอ้ยนะครับ ก็ไปนานไปนะครับก็ผุพังนะครับอิหยังคือกันนะครับ นะครับตรงนี้น่าสิเป็นสนามเด็กเล่น นะครับ เอาล่ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องย่างเบิ่งสะดืออิสาน นะครับทางพูนทางลำก็จะเป็นบึงนะครับ อันนี้สวัสดีปีใหม่ 2563 นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้สิ64แล้ว นะครับ ทางเทศบาลเพิ่นก็น่าสิเริ่มมาเฮ็ดความสะอาดแล้วนะครับ เริ่มทำความสะอาดกันแล้วนะครับ ร่มรื่นและร่มเย็นครับพี่น้องนะครับแต่ว่าตอนนี้ตากแดดบ่เย็นปานใดนะครับ นะครับ อันนี้ฮ่มสำสาใหญ่นะครับ อ่ะ เฮ็ดคลิป พาพี่น้อง บ่สำหรับพี่น้อง อันนี้ผู้ใดนี่ นั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่ นั่งเฮ็ดอิหยัง
นั่งอยากนอน
เออ นอนคือบ่นอน คือมาเลาะเล่น เอาไปครับ เอารถ ผู้บักใหญ่ใส่ส้งตัวน้อยๆ นึงพุ้นนะพี่น้อง เอาละพี่น้องนะครับ เดี๋ยวกลับมาพักนะครับ พักผ่อนอยู่ห้องก่อนนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามที่ให้กำลังใจกันนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อนะครับ ว่าบักหล้าสิเฮ็ดคลิปหยังลงเรื่อยๆ นะครับ ผ่านไปไส ไปไสมาไสกัน ก็เดี๋ยวก็สิเฮ็ดคลิปเดินทางอยู่ดอกนะครับ ไปไสมาไสก็สิเฮ็ดกับน้องนี่ล่ะนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับ ทุกๆ ท่านนะครับ แล้วก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้บักหล้านำแหน่เด้อนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกๆ ท่านทุกๆ คนครับ